สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำเครื่องดื่มอีกแล้วนะคะ วันนี้เป็นคิวของนมชมพูแล้วก็นมสดเย็น ขอบอกว่าทำง่ายแต่อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาทำนมชมพูกันก่อนค่ะสำหรับส่วนผสมหลักเลยก็คือน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยนะคะ ตามมาด้วยครีมเทียม ยี่ห้อเดียวกับคลิปที่แม่ซีทำชาเย็นชาเขียวเลยค่ะ นมข้นจืด นมข้นหวานสำหรับของเหลวทั้งหมดในคลิปนี้จะชั่งตวงเป็น ml ฉะนั้นให้เพื่อนๆหาถ้วยหรือว่าเหยือกที่มันมีปริมาตรบอกเป็น ml ด้วยนะคะ จะได้สะดวกในการชั่งตวงค่ะ วิธีทำตั้งหม้อใส่น้ำลงไป 3,500 ml จากนั้นเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรง แล้วก็รอจนกระทั่งน้ำเดือดพล่านค่ะ เนี่ยนะคะ ต้มน้ำให้เดือดพล่านแบบนี้เลยค่ะ เป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วยนะ พอเดือดพล่านแล้วก็ปิดแก๊ส ยกลงได้เลยค่ะ ควันฉุยเลยนะคะ จากนั้นเราก็ใส่น้ำแดงลงไปเลย ตามด้วยครีมเทียมนะคะ นมข้นจืด สุดท้ายก็คือนมข้นหวาน สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ สามารถเข้าไปดูกันได้ค่ะ ที่เหลือแบบนี้ปาดออกให้หมดเลยนะคะ คนให้เข้ากันดีค่ะ เข้ากันดีแล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยง่ายมากเลยนะคะ สูตรนี้เราจะไม่ใส่น้ำตาลแล้วนะ เพราะว่าน้ำแดงเฮลซ์บลูบอยเนี่ยมันก็มีความหวานในตัวอยู่แล้วนะคะ ปิดฝาแล้วก็พักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปก็มาทำนมสดกันค่ะ จะบอกว่าง่ายมากๆนะคะ ส่วนผสมก็ไม่เยอะ ก็จะมีแค่นมผงเป็นนมสดผงนะคะ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้เลยค่ะ สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัตถุดิบเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ตามมาด้วยนมข้นจืดและนมข้นหวานเหมือนเดิม เผื่อใครถามยี่ห้อ แม่ซีใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ หรือใครจะใช้ยี่ห้ออื่นก็ได้ตามชอบนะคะ ส่วนวิธีการทำก็เหมือนเดิมค่ะ ตั้งหม้อใส่น้ำลงไป 3,500 ml เปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนแรงแล้วก็รอให้น้ำเดือดจัดค่ะ ทีนี้จะมีคำถามว่าสามารถใช้สูตรนมสดแทนได้ไหม ได้ค่ะ ใช้นมสดแทนน้ำร้อนได้เลยนะคะ แต่ว่าไม่ต้องตั้งนมจนเดือดพล่านค่ะ แค่พออุ่นๆก็พอ จากนั้นยกลงแล้วก็นำไปผสมได้เลย แต่คนทำขายแม่ซีจะบอกว่าราคาต้นทุนก็จะเพิ่มขึ้นเท่าตัวเลยค่ะ ฉะนั้นลองเลือกดูนะคะ ว่าจะทำแบบไหนได้กำไรมากกว่ากันค่ะ พอน้ำเดือดพล่านปิดแก๊สยกลงได้เลยค่ะ ต้มน้ำเสร็จก็ใส่นมผงลงไปได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครใช้นมสดแทนน้ำร้อนนะคะ เราตัดตัวนี้ออกนะ คนให้เข้ากันค่ะ นมผงละลายดีแล้วก็ใส่นมข้นจืด ตามด้วยนมข้นหวานค่ะ คนให้เข้ากันอีกรอบนะ ตอนนี้เราก็ทำเสร็จแล้วทั้งนมเย็นแล้วก็นมสด พักให้เย็นสนิทแล้วมาชิมกันค่ะ หรือถ้าอยากให้เข้มข้นหอมมันมากขึ้น ให้บ่ม1คืน โดยการปิดฝาแล้วก็แช่ตู้เย็นช่องธรรมดา1คืนนะคะ รสชาติจะหอมหวานมันเข้มข้นขึ้นมากๆเลยค่ะ หลังจากที่บ่มไว้1คืนนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมกันดูค่ะ ที่แน่ๆนี่สีสวยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ มีความหอมหวานมันอร่อยขึ้นเยอะเลยค่ะ มาดูนมสดกันบ้างค่ะ หอมมันเข้มข้นสุดยอดเลยค่ะ มาถึงวิธีการขายแบบแรกเลย เทใส่เหยือกนะคะ แล้วก็เทใส่แก้วขาย ขนาดแก้วอยู่ที่ 12 ออนซ์ค่ะ ใส่น้ำแข็งบดพูนๆแบบนี้เลยนะคะ เราจะขายแก้วละ 10 บาทค่ะ มาเริ่มที่นมชมพูกันก่อนค่ะ ตวงน้ำให้ได้ 125 ml นะคะ ประมาณนี้ จากนั้นก็เทใส่แก้วได้เลย แล้วก็ราดด้วยนมข้นจืดตามชอบ พร้อมเสิร์ฟค่ะ ต่อไปก็นมสดตวงเท่ากันเลยค่ะ สำหรับนมสดใครจะราดนมข้นจืดหรือไม่ก็ได้ค่ะ ว่ามันหอมมันอยู่แล้วนะ เรียบร้อยค่ะ กับวิธีที่2 ใส่ขวดขาย ขวดขนาดบรรจุ 250 ml นะคะ ขายขวดละ 25 บาท แถมน้ำแข็งด้วย 1 แก้วค่ะ และแล้วก็ได้เวลาชิมค่ะ เรามาชิมกันนะคะ เวลาใส่น้ำแข็งแล้วเนี่ย รสชาติความหอมมันจะเป็นยังไงนะ อร่อยมากค่ะ หวานมัน แต่ไม่หวานจัดนะคะ สำหรับแม่ซีเนี่ยหวานกำลังดีเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูนมสดกันบ้างค่ะ มาลองนมสดกันบ้าง มีความหอม มีความมัน สดชื่น เข้มข้นอร่อยมากๆ ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ